คุณญาณิศา ขุนเจ๋ง กรรมการผู้จัดการบริษัท แนนซี่ พร็อพเพอร์ตี้ เทรดดิ้ง จำกัด เข้ารับรางวัล Siam International Awards สองพันยี่สิบห้า ขอแสดงความยินดีกับนักธุรกิจคนเก่ง คุณญาณิศา ขุนเจ๋ง กรรมการผู้จัดการบริษัท แนนซี่ พร็อพเพอร์ตี้ เทรดดิ้ง จำกัด เข้ารับรางวัล Siam International Awards สองพันยี่สิบห้า ในสาขา ธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่น พร้อมเผยกลยุทธ์การตลาดสุดปัง ดันสินค้าไทยสู่ เอ อี ซี ในแบรนด์ผงซักฟอกแนนซี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ญาณิศา ขุนเจ๋งนะคะ ประธานบริษัท Nancy Property Trading นะคะ วันนี้ขออภัยด้วยน้ำเสียงด้วยนะคะ พอดีวันนี้มีปัญหาสุขภาพนิดหน่อย ก็คือวันนี้ต้องขอขอบคุณสยามอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ ที่เลือกแบรนด์แนนซี่นะคะ มาร่วมรับรางวัลนะคะ แบรนด์แนนซี่เป็นหนึ่งที่เป็นสินค้าดังนะคะ ต่อยาวนานมาประมาณ เก้า ปีแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้ออกเปิดตัวใหม่เป็นแนนซี่นะคะ หอมแล้วก็สะอาดเพิ่มพลังนะคะ คนที่ชอบเลยคำแรกว่าแนนซี่คือเริ่มจากที่เขาใช้มาแล้วก็คือไม่มีแป้ง
ค่ะ
ไม่มีโซดาไม่กัดผ้า แล้วก็ไม่มีสารเรืองแสงทำให้ก่อมะเร็งผิวหนัง
ค่ะ
แม้แต่เด็กผู้ใหญ่คนคนสูงวัยก็ใช้ได้ค่ะ
ค่ะ
จุดสำคัญเลยก็คือจุ่มลงไปขาวสะอาดและที่สำคัญคือหอมหอมมากๆผ้าแบบนุ่มฟูมากสูตรใหม่อันนี้คือเพิ่มพลังความหอม คือแบบหอมแล้วอยากตะโกนเลยว่าหอมโว้ยประมาณนี้แหละค่ะแบบเราเพิ่มหัวน้ำหอมเข้าไปแบบค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็เพิ่มพลังความขาวแบบจุ่มต่างจากตัวเก่าที่ดีอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ขาวเข้าไปอีกอะค่ะรู้สึกดีใจแล้วภูมิใจปลื้มใจมากว่าแนนซี่แบบยืนยาวมากจะเก้าปีแล้วอะค่ะค่ะมีแบบน้ำค่ะอีกสองเดือนจะคลอดแบบน้ำแล้วนะคะแล้วเป็นฝาเกลียวนะคะตามที่ลูกค้า เรียกร้องเข้ามาเยอะมากค่ะใช่ค่ะเรื่องความสกปรกไว้ใจแนนซี่ค่ะ มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะหรือถ้าติดต่อช่องทางไหนไม่ได้ add ไลน์เข้ามาที่มีหลังซองนะคะจะมีบาร์โค้ดนะคะว่าเป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์แนนซี่ค่ะ search เข้าไปที่ Google ก็จะเจอเลยค่ะคำว่าผงซักฟอกแนนซี่ค่อนข้างเยอะมากอยู่ในร้านค้าที่เป็น TikTok Lazada Shopee อะไรเยอะมากค่ะขออนุญาตฝากร้านตรงนี้เลยนะคะแนนซี่นะคะบางบางจังหวัดบางพื้นที่ที่เข้าไปไกลอาจจะยังไม่ถึงแต่บนดอยมีแล้วนะคะบนดอยมีแล้วขอฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะตัวนี้นะคะไม่มีแป้งไม่มีโซดาไฟนะคะลงน้ำฟองพอพอประมาณนะคะแล้วก็ใช้กับเครื่องและกับกับมือได้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอฝากพี่ๆน้องๆนะคะรณรงค์มาใช้ผงซักฟอกแบรนด์คนไทยด้วยนะคะเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะคะแล้วก็เจ็ดสิบเก้าบาทแล้วก็มีแปดกิโล อ่อหกร้อยห้าสิบบาทด้วยนะคะแนนซี่ซักเลยแนนซี่ซักเลยแนนซี่ซักเลย